และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เวียงจันทน์กำลังจะขึ้นรถไฟความเร็วสูงไปวังเวียงค่ะ ก็มาดูบรรยากาศกันนะคะ บรรยากาศแอบมีความคล้ายญี่ปุ่นเล็กๆใช่ไหมคะพวกเราเหมือนนั่งรถไฟอยู่ในญี่ปุ่นเนาะก็เป็นรถไฟที่มีความเร็วสูงจริงๆค่ะแต่เวลานั่งเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเร็วกระโชกโฮกฮากอะไรเลยนะ
อืม เขามันสวยจัง
และตอนนี้เราก็อยู่ที่วังเวียงแล้วค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลย เดี๋ยวเราจะนั่งรถตู้นะคะ ไปเที่ยวกันค่ะ และนี่คือโรงแรมที่เรามาพักก็มีเที่ยวขึ้นบอลลูนด้วยนะคะพวกเรา บอลลูนลูกใหญ่ๆนี่บอลลูนของจริงนะจะบอกให้ บอกเลยว่าเนี่ยมันมากค่ะ ลำอื่นนะคะ เขาไม่มีเปียกปอนแม้แต่น้อยแต่ลำฉัตรดาวค่ะ นั่งกับพี่เล็กคนสวยนะคะ โอ้โห เปียกสะเลาะสะแนะก็แหม ซิ่งกันสนุกสนานมากเลยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศของวังเวียงสวยๆ อากาศเย็นๆยังเป็นธรรมชาติอยู่นะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะเพื่อนๆ มีเรือสวนมาเดี๋ยวคอยดูนะคะ ซิ่งกันสนุกมากเลย ที่นี่ก็มีกิจกรรมให้เล่นนะคะ นอกจากบนน้ำก็มีบนฟ้าด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นน้องควายกันไหม ตัวเล็กๆขาสั้นๆนะคะ ควายที่นี่ และนี่คือหนึ่งในอาหารเย็นของฉัตรดาวค่ะ เป็นพิซซ่าเตาถ่านนะคะ ที่ Amazing คือตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบอารมณ์อิตาลีมาทำให้เปล่าค่ะ เจ้าของร้านเป็นคนจีนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็มีแป้งที่แช่เอาไว้ แล้วเขาก็มา เอ่อ ใส่แป้ง เอาแป้งมาเข้าเตานะคะ ก็ไม่เป็นหรอกค่ะ ฉัตรดาวก็ดูเขาทำไป ก็เลยเอาภาพพิซซ่าที่ลาวมาฝากกัน แต่รสชาติต้องยอมรับว่าอร่อยใช้ได้เลยนะคะ ก็มาที่นี่ค่ะ ต้องบอกว่าต้องรับประทานอาหารที่เป็นฝรั่งฝรั่งจะอร่อย เพราะว่าเหมือนกับเขาพัฒนาสูตรนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวเลย
เดี๋ยวหมอดาวแบบนั่งเรียบร้อยแล้ว
และขอลาไปด้วยพิซซ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ
คือได้กำลังย้ายที่
มัมมัมก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ